เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 16:08 น.รัชดาเผยนายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกหน่วยงานที่เป็นพลังรวมไทยสร้างชาติช่วยประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุซินลากู 16:20 น.ที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์มีมติเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคร่วมรัฐบาลโดยมอบวิปพรรคเข้าหารือกับพรรคร่วม 16:36 น.สส.พรรคก้าวไกลเรียกร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจกำจัดบ่อนการพนันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ณัชชาเผยบ่อนกลางกรุงมีมานานแล้วประชาชนรู้แต่ทำไมตำรวจไม่รู้ 16:43 น.กระทรวงการคลังเผย 8 เดือนแรกปีงบประมาณ 2563 โควิด -19 กระทบจัดเก็บรายได้ 1.5 ล้านล้านบาทหลุดเป้าร้อยละ 11.2 ล่าสุด 16:57 น.ตำรวจ 191 แถลงผลจับ 2 ผู้ต้องหาเอี่ยวเครือข่ายขนยาเสพติดจากปริมณฑลมาขายให้กับลูกค้ารายย่อย ย่านอ่อนนุช เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup